สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้บอสกับซอกำลังเจิมป้ายใหม่หมอลำใจเกินร้อยนะครับโดยมี อ่า พระอาจารย์นะครับ บารมี อ่า พระอาจารย์ นะครับ เจิมใหม่ หลวงพ่อเจริญนะครับผม ครับ มีบอสกับซอแล้วก็ พี่อาร์ตนะครับ จะกลับแล้วครับหมอลำใจเกินร้อยครับ ป้ายใหม่สีพาสเทลนะครับแล้วก็มีป้าย น้องแอนอรดีนะครับแล้วก็บอสบอยศิริชัยอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ผู้ชายอยู่ฝั่งขวา เจิมรถไม่พร้อมนะครับผม เอาผาดนะครับ ครับดีบ่ครับ ครับครับดีบ่ครับ
ดีครับ
นี่จริงผู้เขาบอกเป็นนั่น เสกโลโซ่อ่ะ
แมน
อุ้ยเสกโลโซ่ใส่สิไหม
ซีโรซูสมาฮิเล็บเจลเนาะ
เจ๊จวงเขา กับบ่เรียบเจียวให้คุณพ่อแล้วเบิ่งเนี่ยเนาะ พี่จวงก็เลย
คุณพ่อสิมาซีโบซีใบบ่ได้เลยสิมาดูซื้อสิมาว่าตักความคน คิดว่าคือก็สิแจ้งตำรวจมาจับรถบ่เนาะ แล้วเพิ่นเฮ็ดอย่างผิดซะนี่สิแจ้งตำรวจมาจับเพิ่น
ซึ่งเดี๋ยวเคยมาว่าคอยคอยเครียดไรบอกว่าคนก็เสกโลโซ่อยู่
บ่แม่นอันนึกที่ตรงที่ว่าเราสิโรซูผิดอีหยัง
ยืด ยืดซื้อกระแจงมาดี
เออแจ้งตำรวจมาจับเพิ่น
เฮ้ยเราเป็นผู้สาเราต่อนะครับ ไป หลวงพ่อเจิมเวทีให้นะครับ